ไหนไหนมานี่มานี่มานั่งเลย นะครับไหนไหนโชว์เดี๋ยวลุกคน โอ้เข็มขัดรุ่น limited ทุกคนดู รุ่นนี้สำหรับคนรวยเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี รุ่นนี้คือ ใช้และทิ้งนะฮะ อ่าถ้าเกิดเราก็คือเขามีชื่อว่าอะไรนะเข็มขัดรุ่นนี้เนี่ย
อ๋อ
ฮะชื่อว่าอะไร
เข็มขัดจำเป็น
ดำดำวิสตองชาแนล
เออ
ดีออนะฮะ
เอาหลุยหลุยบีตองครับเนี่ยที่
อืม มีโรเล็ตติดด้วยฮะโรเล็ตนะรุ่นนี้นะฮะสามารถพบเจอได้นะฮะที่ข้างถนนนะครับทุกคนเก็บมาได้เลยนะฮะ
โอ้ยอย่าหาว่าวเลยเถอะ
วันนี้นะฮะเราก็จะมา
ดู
ดูนะฮะ สิ่งหนึ่งนะครับทุกคนซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่ามัน มหัศจรรย์มากนะครับผมสำหรับ
อืม
ที่เกิดขึ้นที่โคกหนองนานะครับ ก็เมื่อวานนะฮะช่องป้านะฮะโดนปิดไปนะฮะ โดนปิดนะ
โดนปิด
เอฟซี ก็สงสัยว่าโดนปิดเพราะอะไร นะครับอย่างแรกเลยนะฮะลิขสิทธิ์ครับทุกคนลิขสิทธิ์นี่เป็นสิ่งที่ น่ากลัวมากนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าลิขสิทธิ์เนี่ยถ้าเกิดเราโดนบ่อยๆนะครับมันไม่ดีต่อช่องแน่นอนนะอย่างเช่นช่องโอถามว่าโดนไหมโดนครับ แต่ว่าโอแก้หลังบ้านตลอดนะครับทุกคน คือผมจะปล่อยให้ เอฟ ซี ดูคลิปก่อน เหมือนกับวันงานงานบวงสรวงเนี่ยคือโอให้ เอฟ ซี ดูคลิปไปก่อนให้ได้เพลิดเพลินได้อรรถรสในการรับชมคลิปนะครับ
อืม
อ่าเพื่อที่จะบางทีเอาเราดูคลิปอยู่ไม่มีเสียง เรารู้สึกไง มันก็รู้สึกแบบ
มันบอกคัก
คลิปมันบ่คักมันไม่ได้อรรถรสในการรับชมนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นโอ้ก็เลยปล่อยคลิปให้
อืมมันไม่คัก
เอฟ ซี ได้ดูก่อนไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลงอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
เสียงเพลงที่เขาบวงสรวงบวงสรวงเสียงเพลงเสียงดนตรีที่เขาเล่นสดนะ เอฟ ซี
เสียงอะไรจิตปะถะที่มันมีลิขสิทธิ์อ่า
อ่าคือปล่อยให้ดูก่อนนะฮะให้ดูก่อนเลย
ก็ให้แบบสบายๆชิว
อ่า ครับพอดูเสร็จนะฮะ พอ เอฟ ซี ดูเสร็จหนึ่งวันนะฮะโอ้ค่อยไปแก้หลังบ้านนะครับคือมันจะเด้งขึ้นมาแล้วอ้าวเรารู้แล้วล่ะว่าเราต้องกลับไปแก้นะ อ่าเราก็ไปแก้หลังบ้านนะครับผมก็ไปปิดเสียงออกหมดนะ เอฟ ซี ที่มาดูย้อนหลังนะฮะเพราะว่าอ่ะมันจะมี เอฟ ซี ที่มาดูย้อนหลังบางส่วนนะก็น้อยเปอร์เซ็นต์น้อย เพราะว่าส่วนมากคลิปที่อยู่ที่นี่คนจะดูประมาณสองวันเท่านั้นโดยประมาณนะครับ สองถึงสาม วันนะครับ อ่า อัน เอฟ ซี หลักๆจะดูแค่นี้นะครับสองวัน ผมให้เลยสามวันอ่ะ คือดูสามวันนะครับคลิปก็จะ ดาวน์ลงนะครับกราฟมันจะพุ่งขึ้นอย่างนี้ครับทุกคน ปื๊ดแล้วก็ไหลลงปั๊บ
ๆอืม
อย่างนี้เลยนะครับ กราฟส่วนหลังมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะครับ พอดูเสร็จปุ๊บผมก็จะทำการปิดเสียงนะฮะหรือไม่ก็ลบนะฮะลบเสียงเพลง ที่มันเป็นลิขสิทธิ์นะมันจะมีผลเสียต่อช่องเราเราก็ลบทิ้งนะครับนี่อันนี้คือข้อแรกที่โอกล้ากล้าให้
อืม
เอฟ ซี ได้ดู เปิดเพลงเปิดเสียงใส่เลยไม่กลัวลิขสิทธิ์เอาอย่างนี้ง่ายๆเลยก็คือให้ เอฟ ซี ดูไปเลย เต็มที่นะครับอ่านะครับเพื่อที่จะได้อรรถรสในการรับชมแล้วเราค่อยไปแก้หลังบ้านที่หลังโดยการปิดเสียงเพลงหรือไม่ก็ลบท่อนที่มีลิขสิทธิ์ออกนะครับอ่าวันนี้เราก็มาดูช่องลุงพลป้าแตนนะคือตื่นเช้ามาก็เข้ามาเช็คดูเลยนะครับ มันเป็นอะไรที่ Amazing มากทุกคนดู
แต่ว่ายอดยอดยอดเท่าไหร่เออ
เราเปิดเสียงก่อน
เออเดี๋ยวดูดูดูยอด
นี่ ตอนนี้นะครับผู้ติดตามป้าแตนอยู่ที่หนึ่งหมื่นนะ
เอาหนึ่งหมื่นเพราะว่าถาม
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยทุกคน
ผมก็ได้ถามเมื่อเช้านี้ถามป้าป้าเขาก็นั่งดูนั่งเช็คดูเออ
อืม
ป้ายอดเท่าไหร่แล้ว
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับเอฟ
ใช่
ซี
รอบยอดโดยรวมในช่องนะฮะตอนนี้เท่าที่ดูนะครับ ผมว่าสามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะครับแต่ว่าเราก็ต้องรอการคำนวณจากระบบ YouTube ก่อนนะครับ
อืม
เพราะว่า YouTube จะคำนวณสองวันนะครับแต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี่จะช้าหน่อยนะฮะเพราะว่าต่างประเทศนะฮะเพราะว่าเราทำงานกับต่างประเทศ
อ่า
ต่างประเทศนี่จะ วันหยุดเขาอ่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยนิ่งเลยนะฮะคือจะไม่มีการทำงานของต่างประเทศนะเพราะฉะนั้นทำไมถามว่าทำไมโอ้ถึงชอบทำตอนเที่ยงทุกคนคือโอ้ทำกับเวลาต่างประเทศ ช่วงเที่ยงอ่าเที่ยงนี่คือเช้าของเขานะครับแต่ว่าเที่ยงอยู่นี่ก็เป็นเที่ยงไงแต่อยู่นั่นเขาเป็นตอนเช้านะครับ ถามว่าทำไมถึงทำตอนเที่ยงเพราะเหตุผลนี้ครับทุกคนเหตุผลข้อแรกเลยที่โอ้ทำตอนตอนเที่ยงเที่ยงนะตอนสายๆนะฮะเพราะว่า ผมเป็นเด็กอเมริกานะครับอ่ายู
อืม
เอส ยู เอส
มันน้ำเด็ก ยู เอส อัน นี้
U ยู เอส ดี บอก
อันนี้ผมเป็นเป็นเด็กแอฟริกาเลยครับนี่
ยู เอส นะ
หน้าเละๆนี่
ผมเป็นเด็กยู เอส นะฮะทุกคนเนี่ยเด็กอเมริกานะครับผมเลือกทำตอนเที่ยงเที่ยงเพราะว่าทำงานให้มันตรงกับเวลาต่างประเทศ นี่คือเหตุผลเลย ก็มีอีกเหตุผลหนึ่งก็คือชอบนอนดึกนะทุกคนดูหนังนะฮะช่วงนี้ติดซีรีส์นะ
อืม
ซีรีส์เกาหลีไปเบิ่งได้ Demon นะฮะอู้สนุกมาก
สนุกเนี่ยใดมัน
Demon Demon นะฮะหนังซีรีส์เกี่ยวกับเรื่องปีศาจนะทุกคน
โอ้ยเกี่ยวกับความรักยังว่าไปอีกอย่างหนึ่งเออ
ความรักนะเนี่ยมันจะเป็นหนังความรักธุรกิจ
เออ
อ่าความรักธุรกิจปีศาจรวมกันนะฮะนี่เป็นอะไรที่สนุกมาก
อืม
เดี๋ยวเรามาดูช่อง ผมว่าตอนนี้เราสามารถพิมพ์น่าจะขึ้นแล้วล่ะนะน่าจะเปิดการมองเห็นแล้ว
อ่าลองพิมพ์ดูก่อน
ลุงพลป้าแตน Channel เนี่ย
อ่า พิมพ์ยัง
ยังไม่ขึ้น
ยังไม่ขึ้น
อ่าขึ้นแล้วครับทุกคน
อ่าเปิดเลยครับ
เปิดแล้วนะถือว่าช่องเปิดแล้ว
ช่องเปิดแล้วนะครับ
นี่ขึ้นแล้วนะครับสามารถพิมพ์ลุงพลป้าแตน Channel เป็นภาษาไทย ติดตามได้เลยนะครับ นี่เห็นไหม
อ่าเดี๋ยวให้ดู
เอาคำนวณไปแล้วครับตอนนี้
อ่าให้ดูดิ
สามหมื่นแปดพัน วิวนะครับน่าจะคำนวณจากตอนเที่ยงนะครับ
อืม
เพราะว่า YouTube เขาจะคำนวณนะครับ ตอนเที่ยงนะครับตอนเที่ยงนี่คือจะคำนวณเป็นอีกวันหนึ่งของเขา อ่าเหมือนกับวันต่อวันนะฮะจาก เที่ยง เที่ยงบ่ายเนาะเขาเอิ้น
อืม
ช่วงเที่ยง ทูพีเอ็ม
เที่ยงช่วงเที่ยงช่วงบ่าย
อ่าเที่ยงช่วงบ่ายลงไปแล้วก็ถึงตอน
อืม
สิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้า เช้านะครับคือจะหนึ่งวันนะคำนวณอย่างนี้นะครับอ่าช่วงบ่ายจะเป็นหนึ่งวันต่อไปนะครับนี่คำนวณแล้ว เพราะว่าตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วเห็นไหมคำนวณแล้วเห็นไหมต่างประเทศเท่านั้นต่างประเทศ
แล้วก็ดูอะไรได้ไหม
ตอนนี้ประมาณ สามหมื่นแปดพัน วิว สามหมื่นแปดพัน วิวถ้าตีเป็นคำนวณ คำนวณนะครับ ช่องป้าต้องการประมาณน่าจะ สามแสน วิวโดยประมาณน่าจะ สองแสน วิวนะครับน่าจะสามารถทำการเปิดรายได้ได้เปิดสร้างรายได้ได้นะครับ ก็น่าจะใช้เวลาโดยประมาณน่าจะ
อาตีเฉลี่ยให้น่าจะอาทิตย์หนึ่ง
ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ
สองมือเท่านั้นแหละ
สองเออสองวันยังไงก็เข้าไป
สองวัน
เชียร์
ถึงแน่นอน
เชียร์ให้ ลุงพลป้าแตนด้วยนะครับ
ลุงพลป้าแตน Channel นะฮะแต่อึ้งอยู่นะครับทุกคนคือ
อืม
คือมันเร็วมากนะเพียงข้ามคืนนะทุกคนป้าเปิดช่องตอนประมาณ ห้าโมงเศษๆนะผมเป็นคนติดตามคนแรกช่องป้า
ห้ามเมื่อวานนี้
เออเนี่ยผมติดตามคนแรกเลยนะครับเป็นหนึ่งผู้ติดตามคนแรกป้าแตนเอ้าใครมาติดตามแล้วหนึ่งคนผมเองป้าผมกดเข้าไปแล้วนี่เปิดตำนานโอ Story ผู้ติดตามคนแรกของลุงพลป้าแตนเด้อเออใครได้อันดับที่เท่าไหร่บ้างก็
อืม
บอกมาทุกคน อ่ะแต่ว่าก็อึ้งอยู่นะครับถือว่า อึ้งนะใน เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะครับ
ยัง
หนึ่งวัน
เหนียวเหนียวเหนียวแน่น
หนึ่งวันหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เออหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเออหนึ่งพัน สองเออหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยผู้ติดตามภายในหนึ่งคืนเท่านั้นนะครับ
หนึ่งหมื่น
ถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะครับผม ห้าโมงถึงตอนนี้ก็
ภายในขนาดภายในสองสามชั่วโมงก็ยังหกหกหกพันหกพันกว่า
หกพัน กี่ชั่วโมงนะห้า
เกือบเจ็ดพัน สองชั่วโมงประมาณนี้มั้งสองชั่วโมงหรือชั่วโมงเดียว
ตีห้า ประมาณ เกือบยี่สิบชั่วโมงนะโดยประมาณก็สิบแปดชั่วโมงนะ
สิบแปดชั่วโมงก็
โดยประมาณสิบแปดเออสิบแปดตอนนี้เที่ยง ไปหนึ่งไปสองไปสามไปสี่ไปห้า สิบเก้าชั่วโมงสิบเก้า สิบแปดชั่วโมงโดยประมาณนะครับก็ฝาก เอฟ ซี นะฮะ เข้าไปติดตามนะช่องลุงพลป้าแตน Family นะครับเออลุงพลป้าแตน Channel นะครับแต่ก็ภาวนาให้ช่องลุงพลป้าแตน Family ได้กลับมานะช่องนั้นผู้ติดตาม ห้าแสน นะครับทุกคน
ยังไงก็ยังไงก็อย่าลืม เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ
อ่ะก็ถือว่าเป็นความ Amazing อย่างหนึ่งนะที่ได้เกิดขึ้นที่โคกหนองนานะ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือ เราจะได้รู้ยอดจริงๆอ่า
อืม
ผู้ติดตามลุงพลป้าแตนจริงๆนะครับ
อ่า
หมายถึง เอฟ ซี ที่รักลุงป้าจริงๆนะครับ ตอนนี้มี
ที่
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยคนนะ
ที่ ที่ยังอยู่อยู่กับเรานะครับ
เอ่อที่ยังอยู่ที่ยังติดตามลุงพลป้าแตนอยู่ เพียงแค่ยังไม่ถึงหนึ่งวันนะ เอฟ ซี เราต้องรอดูวันต่อไปนะครับ
อืม
เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกัน
ใกล้ๆก็เอาของผมหน่อยนะ เออ ทุกโมเมนต์เลยนะ
นี่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้า วิดีโอนะครับ เอฟ ซี
อ่า
อ่ะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตช่องลุงพลป้าแตนเฉยๆครับทุกคนนะ ในความ Amazing ความมหัศจรรย์นะฮะช่องป้านะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี เข้าไปกด Subscribe กดไลค์ช่องลุงพลป้าแตน Channel ด้วยนะ ดันดันดันนะภายในหนึ่งแสนหนึ่งเดือนจะได้ไหม
ครับ ยังไงก็ช่วยเข้าไปดัน
นะเดี๋ยวคลิปนี้ก็อัปเดตประมาณนี้ครับทุกคนนะฮะ
เข้าไปทำ ทุกอย่างที่ดีนะครับก็
ฝากกดไลค์ใส่หัวใจฝากผลิตภัณฑ์ลุงพลป้าแตนด้วยนะครับผม
ผมก็ขออนุญาตจบ
ผลิตภัณฑ์ในเครือข่ายบริษัทโอโฮมซับ
คลิปวิดีโอ
ศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองครับสวัสดีครับ
ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ตรงที่ ดอกกล้วยไม้สวยๆครับ สวัสดีครับ